ก็สังมาเพื่อส่งสัญลักษณ์ว่าบัดนี้ลูกหลานหลวงพ่อพระไสย ก็จะได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อพระไสย ออกสู่ ภายนอกพระอุโบสถเพื่อให้ลูกหลานได้เหมาะสมองค์หลวงพ่อพระไสย ขบวนแรกเป็นขบวน พระเถรานุเถระ อนุโมทนาสาธุ ออกมาแล้ว ด้วยพุทธบารมีขององค์หลวงพ่อพระไสย เพื่อให้ลูกหลานได้ ชมบารมีขององค์หลวงพ่อพระไสย พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่อยู่ภายในวัดโพชัย ได้ตระเตรียมน้ำอบน้ำหอม อย่าเพิ่งสาดน้ำภายในพระอุโบสถนะครับ อย่าเพิ่งสาดน้ำครับสาดน้ำขอความกรุณาไปสาดข้างนอกขอส่งข้างนอกครับ ขณะนี้ ขบวนอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระไสยเพื่อให้ลูกหลาน ได้ผสมองค์หลวงพ่อพระไสยได้ออกจากพระอุโบสถเพื่อให้ลูกหลานได้ แห่ รอบพระอุโบสถสามรอบได้ผสมองค์หลวงพ่อพระไสย บ่งบอกว่าปีนี้เทศกาล บุญสงกรานต์สรงน้ำหลวงพ่อพระไสยจะมีว่าสงกรานต์พระธรรมะ สงกรานต์หลวงพ่อพระไสย ไป